สวัสดีค่ะ ไม่สูงค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้ทำกับข้าวค่ะ วันนี้ก็มาทำข้าวซอยกินกันค่ะ ข้าวซอยไทยใหญ่ วันนี้เครื่องปรุงก็เครื่องเคียงหรือเครื่องปรุงนั่นแหละค่ะ ซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวมาทำค่ะ พอดีว่าเส้นข้าวซอยไม่มี มันจะมีอยู่เส้นข้าวซอยอีกอย่างหนึ่งนะคะ อืม แล้วก็มีมะเขือเทศหมูสับ ผักชีต้นหอม แล้วก็พริกป่นค่ะ ตอนนี้เราก็มาทำกันเลย กระเทียมนิดนึงนะคะ เอาเราไปเจียวกระเทียมก่อนค่ะ ผัดกระเทียมใส่หมูสับ แล้วก็มะเขือเทศก่อนค่ะ โอเค น้ำมันร้อนแล้วค่ะ เราก็ใส่กระเทียมไปนิดนึงค่ะ ผัดกระเทียมไปนิดนึงค่ะ แล้วก็เอาหมูสับลงไปเลยค่ะ โอเค แล้วก็คั่ว แล้วก็ผัดให้หมูสับแห้งๆเลยค่ะ ให้น้ำมันแห้งไปเลยค่ะ หมูสับจะมีน้ำเยอะหน่อย อืม ก็เราพยายามผัดให้หมูสับ น้ำมันแห้งไปเลยค่ะ วิธีทำอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละบ้านแต่ละท่าน พูดง่ายๆก็คือ อืม เรียกไงอะ ข้าวซอยเนาะ ไทยใหญ่เรียกว่าทำข้าวซอยกินนั่นแหละค่ะ ข้าวซอยคล้ายๆ ถ้าว่าคนไทยจะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ ก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่มั้งคะ อืม ประมาณนั้นแหละค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่ อันนี้ใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ พอดีว่า เอ่อ ไม่ได้ ไม่ได้สั่งที่ว่ามันจะมีอยู่เส้น เส้นที่ว่าทำข้าวซอยนั่นแหละค่ะ มันจะมีอีกอย่างนึงค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวก็ทานได้ค่ะ แล้วก็หมูสับสุกแล้วเราก็ใส่มะเขือเทศที่เราซอยไว้ลงไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ลืมบอกนะคะ ใส่ขมิ้นไปนิดนึงนะคะ เพื่อสีสันสวยงาม แล้วก็หอมค่ะ แล้วก็ฝามันปิดไว้เลยค่ะ สักห้านาทีถึงสิบนาทีค่ะ เพื่อมะเขือเทศมันอ่อนสุกนิ่มเลยค่ะ อืม โอเคค่ะ ใกล้จะสุกแล้วค่ะ แล้วก็มาบี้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 หน่อยค่ะ น่าทานมากค่ะ แค่นี้เลยค่ะ แค่นี้ก็สุกเรียบร้อยค่ะ อืม สุกเรียบร้อยค่ะ เราก็มาตั้งน้ำร้อนๆเดือดแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ เส้นก๋วยเตี๋ยวลงไปเลยค่ะ โอเคค่ะ พอค่ะ ทำกินง่ายๆเนาะ อยู่ประเทศไทย ถ้าอยู่ที่บ้านอาจจะเครื่องเคียงอาจจะครบกว่านี้ค่ะ แล้วก็ใส่พริกลงไปเลยค่ะ กระเทียม เอ่อ กระเทียมเจียวค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ หมูสับ มะเขือเทศที่ผัดไว้เมื่อกี้ค่ะ โอเค ใส่ลงไป คล้ายๆสปาเกตตี้หรืออันนั้นประมาณนี้เนาะ หมูสับกับมะเขือเทศค่ะ อธิบายไม่ถูกเลย แล้วก็ใส่ผักชีต้นหอมลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ ถ้าท่านไหนชอบแห้งก็ตามตามนี้ได้ แล้วก็ใส่ มะนาวนิดนึง แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็ผงปรุงรสนิดนึงค่ะ เราชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงได้เลยค่ะ ถ้าท่านไหนชอบแห้งก็ แบบนี้ก็ ทานได้เลยค่ะ ถ้าท่านไหนชอบใส่น้ำก็ ใส่น้ำไปด้วยค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำไปนิดนึงค่ะ ซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะ โมเองก็จะ ทานกับน้ำใส่น้ำนิดนึงนะคะโอเค เรียบร้อยค่ะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ มันแค่ต่างกันไปคือเส้นมันค่ะ อันนี้ใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวเอา จริงๆมันสั่งเอาใน ออนไลน์ก็ได้นะคะ ในเพจต่างๆเขาก็ขายอยู่เส้นข้าวซอย ทำกินเอง อร่อยเองค่ะ เผ็ด พริกเยอะ พริกใส่พริกเยอะไปหน่อย มา อืม หอม สุดๆมา ใกล้จะหมดแล้วค่ะ สดน้ำ ร้อน เงยไหลเลย อืม วอลเลย์บอย โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์หน่อยนะคะ ว้า อิ่มเรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะ